ร้านนี้เนี่ยนะตัวเธอเขามีอีกชื่อหนึ่งว่า 90 เดซิเบล ที่มันเคี้ยวแล้วแบบกรอบอย่างเงี้ย หมูหยองเขาเยอะ สวัสดีทุกคน WheelShare แบ่งปันจากล้อหมุนนะคะเพชรเองไม่ใช่ใครพูดถึงโชคชัย 4เนี่ยนะของอร่อยทั้งซอยจ้ามีหลายร้านมากวันนี้ที่จะพามาเนี่ยถือว่าเป็นอาหารโปรดของเพชรเลยนะก็คือบะหมี่เกี๊ยวเขาเพิ่งเปิดตอน5 โมงคือตอนเนี้ยมันประมาณ5 โมงครึ่งคิวจองเต็มมากแต่ว่าวันนี้ยังไงก็ต้องกินให้ได้เว้ยเพราะว่าหมูกรอบเนี่ยนะโบ๊ะบะมากใช่ไหมคะผู้กำกับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้านนี้เนี่ยนะตัวเธอเขามีอีกชื่อหนึ่งว่า 90 เดซิเบลเพชรก็ไปหาข้อมูลมาจ้าถ้าเป็นระดับปานกลางนะ 50-60 เดซิเบลเนี่ยแบบเป็นพวกเสียงฝนตกเบาๆเสียงพูดคุยทั่วไปถ้าดังขึ้นมาหน่อยประมาณ 70-80 เดซิเบลเนี่ยก็ประมาณแบบเครื่องดูดฝุ่นนกหวีดอะไรอย่างงี้ 85 เดซิเบลขึ้นไปเนี่ยอาจจะทำให้เราสูญเสียการได้ยินได้เลยซึ่งร้านนี้นะเขาบอกว่าของเขาอะ 90 เดซิเบลแต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบความดังของหมูกรอบอะ ที่มันเคี้ยวแล้วแบบกรอบอย่างเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะใช่ ชิมไอ้นี่ก่อนนะข้าวต้มเพราะว่ามันเป็นข้าวต้ม ไก่ทอดไง แปลกกว่าปกติ เพราะเป็นไก่ทอด แต่น้ำเขาดีน้ำดีเลย น้ำข้าวต้มเขาดี
มีเกี๊ยวน้ำสองถุงโทรมาสั่ง
ดี จานต่อไป บะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบยำแซ่บนี่ ตัดข้าวต้มไปเพียบเลยอะ ลืมตัวไปอะ บะหมี่ดูน่ากินนะเดี๋ยวลองกินหน่อย ฉันว่าแล้วบะหมี่เขาต้องดี ปันหักเกือบไป90 เดซิเบล
อร่อยจนเกิน
อร่อยเกิน
ฟันหัก
กรอบจริงจัง บะหมี่ไก่ โอ้ให้เยอะเหมือนกันนะ ชิมไก่ก่อนนะ ไก่ ได้เลย ตัวไก่แซ่บเนี่ยเขายำแซ่บมาดี มันจะมี3 รสนะเปรี้ยวนำ แล้วก็หวานแล้วก็เค็ม ไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นเพราะตะกี้เนี่ยนะ มีเด็กน้อยนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยนางก็กินไก่แซ่บนะ มันกินได้อยู่ประมาณสัก10 ขวบเนี่ยกินได้ ถ้ายำไก่แซ่บ ต้องกินให้ทุกอย่างถ้ามาแล้ว ข้าวคั่วเขาหอม ไม่เผ็ดนะ แต่ซืด กินแบบหมูกรอบไม่ยำนะ เดี๋ยวฟังนะ90 เดซิเบลป่ะ มันจะมีตรงหัวเนี่ยกรอบมาก ส่วนตัวเนี่ยแห้ง วันนี้เนี่ยนะทีมงานมาทั้งหมดนะแล้วก็สั่งทุกอย่างเลยเนี่ยประมาณ10 จานคอมเมนต์มาได้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดว่าทายถูกนะก็คือถูกไงก็คือถูกไงจบไป เฉลย ยอดทั้งหมด 405 บาทน้ำซุปเขาอร่อยมากเพชรก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเพชรขอซื้อกลับบ้านนางก็เลยแถมมาให้ เป็นร้านที่สมควรแก่การมาอย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะเดี๋ยวติดตามก่อนเพชรจะไปที่ไหนกันก็อยู่แถวๆนี้แหละบอกใบ้ให้นะวันนี้เราจะมาท่องราตรีกันจ้าไป จากร้านบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยนะคะเราก็แว้นมาไม่ใช่นั่งรถมาประมาณ350 เมตร แล้วก็เนี่ยก็จะเจอปากซอยโชคชัย 439 เลยมานิดนึงนะเราก็จะเจอปังลุงเฉื่อยเยยเยยเยย ขายพวกขนมปังปิ้งอ่ะขายพวกน้ำนมอะไรพวกเนี้ย
230 บาท
วิธีการสั่งเขาอะเมื่อกี้ทุกคนเห็นป้าเขาให้เราอะสแกนบาร์โค้ดแล้วก็สั่งเนี่ยตามเนี้ยแล้วก็ส่งไปเห็นว่ามันล้ำมากเพิ่งเคยเห็นนะตะกี้นี่สั่งไปเป็นเนยพริกเผาหมูหยองมีเนยแยมส้มมีเนยไข่เค็มลาวาแล้วก็เนยช็อกโกแลตเนยพริกเผาหมูหยองกับเนยไข่เค็มลาวาเนี่ยเป็นเมนูใหม่ ก็เลยมาลองดูว่าเป็นยังไงบ้างร้านเมื่อกี้กับร้านนี้ WheelShare เนี่ยไม่สะดวกแต่ว่ามาได้ขึ้นมันเป็น step เดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะยกขึ้นได้ มาแล้วทุกคนน้ำเนี่ยมาก่อน แล้วก็มีจานนี้มาพร้อมกับกระดาษทิชชูและถุงมือ ป้าตัวเธอ
แล้วมีหนวดด้วยนะ
แล้วก็บ่นจังเลยเนี่ยแววแววแววอยู่เงี้ย น้ำแดงโซดามะนาว อ๋ออร่อย นมมั่งนมมั่ง อันนี้เป็นนม white malt ปั่น อร่อย
ยัง อร่อยได้ไงยังไม่ได้กิน
ขนมปังเนี่ยนะเขาต้องรีบกินตอนที่มันยังร้อนมันก็จะได้อรรถรสอันนี้น่าจะเป็นเนยอะไรอ่ะ เนยน้ำตาลเหรอ
อะไร
เนยน้ำตาลสั่งเนยน้ำตาลไปใช่ไหม
ไข่ลาวาเปล่า
ฉีกมาฉีกมาอ๋อไข่เค็มลาวาใช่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 อันนี้เป็นรสใหม่ของเขาเลยนะโอ้เล็กๆก็ได้เล็กๆก็ได้
โอ้ยัง
อร่อย มันจะเป็นแบบมันๆเค็มๆ โอ้ อากินหน่อยนะ อันนี้เนยส้ม ข้างบนเนี่ยที่มันเป็นสีน้ำตาลเนี่ยกรอบข้างในนุ่ม น้ำพริกเผาหมูหยอง มันดังเห็นป้ากรอบได้ยินเสียงกรอบป้าทุกคน
อันนี้กรอบดังกว่าหมูกรอบอีก
<laughs> อากินหนึ่งท่าน เหมือนเดิมกรอบนอกนุ่มใน แต่ หมูหยองเขาเยอะน้ำพริกเผาเขาหอมดีน่าจะเป็นเนยช็อกโกแลตอ่ะ ต้องกินคู่กันอ่ะบนล่าง อันนี้อร่อย อร่อยทุกไส้เลย
ไส้ไหนมาก็อร่อยหมด
อร่อย สรุป สี่ไส้นี้นะเรียงตามลำดับความชอบอันที่หนึ่งชอบไข่เค็ม อันที่สองชอบ ช็อกโกแลตอันที่สามชอบอะไรนะน้ำพริกเผาหมูหยอง อันที่สี่ชอบ
ส้ม
เนยแยมส้ม แต่ถามว่าชอบทุกรสไหมชอบเพราะว่าเราว่าขนมปังเขาดี ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม แล้วไส้เขาก็เยอะไม่ได้ห่วงไส้ร้านเนี่ยต้องอร่อยแล้ว WheelShare เนี่ยต้องมาถึงเราถึงจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าร้านพวกนี้ทุกคนที่นั่ง WheelShare หรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยไปได้อยากให้ทุกคนได้ออกมา แบบเพชรใช้ชีวิตสนุกสนุกมีความสุข ร้านนี้เนี่ยนะคะ ก็เปิดทุกวันค่ะ ประมาณตั้งแต่ช่วง5 โมงไปจนถึงเที่ยงคืนนะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาแถวนี้เนี่ยนะคะ ก็สามารถมาได้แต่ว่าระวังนิดนึง เวลาจอดรถเนี่ยก็อย่าจอดข้างทาง เพราะอาจจะมี พี่ๆในเครื่องแบบเขาไม่ให้จอดอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะแอบไปหลบจอดในซอยได้อะไรเงี้ยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โชคชัย 4ของเราเนี่ยก็จบลงแล้วง่ายดายมาก อร่อยมากร้านเลยดิ้งดิ้งดิ้งถ้าเกิดว่าใครคิดว่าสถานที่ไหนหรือว่าร้านไหนนะคะ ที่ WheelShare เนี่ยสามารถไปได้สะดวกนะคะ หรือว่าไปได้เนี่ยนะ ก็คอมเมนต์มาที่ข้างใต้หน่อยนะคะเพชรก็จะไปลองชิมให้นะคะว่ามันไปได้จริงหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะคะ อยากจะดูเราให้มากกว่านี้นะ สามารถที่ไป search หาได้นะใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะ search คำว่า WheelShare เนี่ยค่ะเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนะตามนี้ ก็เราก็จะได้เจอกันค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะ กินให้อร่อย แล้วก็ WheelShare ก็ไปได้สะดวกนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมันเป็นคนนั่ง WheelShare นั่นแหละเพชรไปได้ทุกคนก็ไปได้จ้าเชื่อเถอะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย